มีอาชีพไหนบ้าง ยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งอายุเยอะรายได้มันเติบโตขึ้นนะคือนักเรียนคุณลองคิดดูมันไม่มีอาชีพไหนก็ตามยกเว้นอาชีพหมอนะครับหมอนวดก็เช่นเดียวกัน แต่คุณรู้อะไรไหมว่าคนที่เป็นหมอนวดแต่เป็นหมอจริงๆแม่งโคตรน้อยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแม่สะอาดเนี่ยอายุเจ็ดสิบเนี่ยมีรายได้เดือนละ สามสี่หมื่นคุณคิดว่าคุ้มไหมเป็นทอมผมสั้นเลยเห็นป่ะทอมครับทำงานหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน บาทถ้าวันวันหนึ่งคุณมีรายได้ขั้นต่ำสักวันละพันถึง สองพัน เอาไหมครับหมอนวดเท่ากับนักกายภาพบำบัดแผนตะวันออกที่สามารถทำงานในคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้ แล้ววันนี้ถ้านักเรียนเป็นหมอจริงๆ คุณจะมีงานทำทั้งชีวิต วันนี้ที่โรงเรียนที่หมอไมเคิลสอนอยู่ทั้งสองสาขานะครับ มีที่พักให้ฟรี ผมสอนให้คุณเป็นหมอ ใครเอาบ้างกดหนึ่งมารัวๆ
ตื่นเต้นครับกลัวว่าจะกดผิดเส้นแล้วก็ <laughs> เขาอาจจะเดินไม่ได้ แค่ตั้งใจคุณทำได้อยู่แล้ว ชื่อหลิวครับอายุสิบแปดปีแม่เขาอยากแนะนำว่าถ้าหากว่าไปทำงานข้างนอกมันก็อาจจะได้เงินเป็นเงินเดือนอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าไอ้เงินการนวดก็คือเราได้เงินในส่วนของวันนั้นเลยถ้ามาเรียนนวดเราก็ยังได้อาชีพเสริมไปติดตัวไปตลอดชีพอะไรเงี้ยครับดูจากคนหางานไปนวดต่างประเทศอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายตอนแรกแม่เขาก็แนะนำว่าเฮ้ยไปเรียนนวดที่ของแม่สิอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาก็มีความกังวลในส่วนของเขาก็คือว่าค่าที่พักอะไรพวกนี้ที่พักมันก็ไม่ได้ฟรีนะครับเออแต่ที่เนี่ยคือเขาบอกว่าเขามีที่หอให้อยู่อะไรให้อยู่ทุกอย่างเขาก็เลยตัดสินใจมาให้เรียนนวดที่นี่ดีกว่าตื่นเต้นครับกลัวว่าจะกดผิดเส้นแล้วก็ <laughs> เขาอาจจะเดินไม่ได้ มันอยู่ที่การเข้าใจของแต่ละคนเฮ้ยเข้าใจน้อยเข้าใจมากแค่ไหนเข้าใจเรื่องเส้นมากแค่ไหนมีความระมัดระวังมากพอหรือเปล่าเรามีความตั้งใจที่จะมาเรียนหรือเปล่าอย่างแรกก็คือความตั้งใจแล้วมันจะสามารถต่อยอดต่อได้แค่ตั้งใจคุณทำได้อยู่แล้ว ก็ผมฝากไว้ว่าไอ้นวดเป็นอาชีพที่ได้เงินเร็วช่วยคนก็ผมก็มองว่าคุ้มแถมอยู่ใกล้ บี ที เอส สายเหลืองด้วยการเดินทางอะไรก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายสามคำให้กับที่นี่ก็เยี่ยมมากแค่นั้นแหละครับ
นักเรียนคิดว่าคุณอายุมากกว่าพี่คนนี้ไหมอันนี้ก็เกือบหกสิบแล้วแหละ คือยังเรียนไม่จบอ่ะนักเรียนเนี่ยเห็นไหมแกก็ร้อนวิชาก็ไปนวด คือปกติแล้วนักเรียนผมอ่ะก่อนเรียนจบไปนักเรียนผมจะมีงานทำกันหมดนะ เนี่ยเรียนยังไม่จบก็ได้คนละพันห้าแล้วจ้ะ อย่าไปกังวลถ้าคุณเป็นหมอจริงๆ หมอทุกคนรับประกันครับ มีงานทำทั้งชีวิต และเมื่อคุณมีงานทำทั้งชีวิต คุณก็มีรายได้ตลอดชีวิตครับ พนักงานผมอายุมากสุด หกสิบห้า ปี รายได้เดือนละ ห้าหมื่น หมอโม้เปล่า อายุ หกสิบห้า มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น ก็เป็นหมอไง แต่ถ้าคุณเป็นแค่แรงงานนวด ผมไม่ได้พูดว่าหมอนวดนะครับ แรงงานนวด สองหมื่น ก็บุญหัวแล้วครับอุ้ยหมอหมอโม้มาก พี่ทำงานมา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีแล้ว รายได้เดือนละ สองหมื่น นานๆทีจะได้ สองหมื่นห้าพัน หมอเอาที่ไหนมาพูดหมอไมเคิลเดือนละ สามหมื่น ห้าหมื่น ก็คุณไม่ใช่หมอไงครับ คุณเป็นแค่แรงงาน เก็ตไหมนักเรียน